สวัสดีค่ะ เอฟ ซี เบ้นกกอกนะคะ ตอนนี้ก็มาดูนะคะว่า ยายยายทำอะไรกันนะคะ ยายกองนะคะ นอนเล่นนะคะ พักผ่อนนะคะ ส่วน แม่อุ่นก็กิจวัตรประจำวัน กิจวัตรของแม่อุ่นนะคะ คือการทำ ที่ล้อม ที่ล้อม เอ่อ ผักนะคะ กิจกรรมของแม่อุ่นนะคะ มาดูมาชมกันได้เลย นี่ การล้อมนะคะ หาผ้ามาล้อมแล้วก็ อะไรนะคะ ดูแลผัก ใบบัวบกนะคะ ของยายนะคะ ยายหิวข้าวอยู่บ่
โอ้ ก็จะโลกแล้วลงไป
กินข้าวกับอะไร
ลูกพักไว้อยู่
ถามยายว่ากินข้าวกับอะไรนะคะ นี่ ยายอุ่นนะคะ อืม วิถี วิถียายอุ่นนะคะ นี่ประมาณนี้อะค่ะ บรรยากาศโดยรวมนะคะ ตอนนี้นะคะ ยายอุ่นก็ ทำที่ล้อมผักนะคะ สวนครัวนะคะ ทำสวนครัวเล็กๆนะคะ อยู่หน้าบ้านแม่อุ่นนะคะ ตอนนี้นะคะ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ยายอุ่นด้วยนะคะ ส่งกำลังใจรัวๆมาให้แม่อุ่นด้วยนะคะ ตอนนี้ ค่ะ ตากแดดมาด้วยเล็กๆน้อยๆนะคะ อยู่ในที่ร่มนะคะ สวนผักเล็กๆนะคะ อยู่หน้าบ้านแม่อุ่นนะคะ นี่ บรรยากาศรอบบ้านแม่อุ่นนะคะ ตอนนี้ ค่ะ
โอ้ถ้าไปสระ
นี่
ดูฮะ
ยาย ยายบอกว่าไก่เข้าไปซะนะคะ ซะบ่อยๆ แล้วเดี๋ยวต้นไม้ใบไม้ของยายก็จะตายนะคะ ยายก็เลยต้องหาที่ล้อมไว้นะคะ เนี่ย
โอ้ละวันนี้ ยังกูนะโยกตะเงี้ยตัวมันก็เอามาซีเอาละว่า
อืม
เงี้ยที่กัดเอาไว้นะจับไปซื้อเลย
แง้งฉีกใหม่แล้วนะคะ ยายก็ไป ดึงไม่รู้ดึงมาจากไหนแถวๆบ้านเนี่ยแหละค่ะ ก็มาทำ
อืมดูสามเหล่า
คอก ให้กับผัก
เอาไปอัน
สวนครัวเพิ่นนะคะ
เอาไปอันวัดห้วยประสานก็สามผืน
นี่เนี่ย เนาะ ยายบอกว่าเอาไป บังใบไม้ร่วงใส่ ภูหลวงนะคะ สามผืนแล้วนะคะ
จักเขาเอาผืนลูกไปแล้วอิตาปานมา
ค่ะ นี่
เหมย
ยายบอกว่าเมื่อยนะคะ
เฮ็ดซ้ำนี้ก็เมยประวัน
เมื่อยนะคะยายแก่แล้วนะคะ ปีนี้ก็
อืม
ลงมาทุกปีทุกปีนะคะ
อืม
เมื่อก่อนนะคะ ยายก็ปลูกยาเมานะคะ ตอนนี้ ยายก็จะไปดูแลยาเมานะคะ ยาเมาก็คือยาสูบนะคะ ยาสูบที่เป็นใบโตๆนะคะ คนโบราณที่นี่เขาจะชอบทำกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้จะเหลือแต่พระอาจารย์สมบัตินะคะ ที่ทำให้นะคะ ก็ติดตามตอนต่อไปนะคะ ฝากด้วยนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณค่ะ